ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม MaxxCamp แล้วก็ทีมงานก็ จะพา กลับมานะครับ อู่ทองนะครับจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อมาดูความเปลี่ยนแปลง ของพื้นที่นะที่เราเคย รีวิวเอาไว้เมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไป ในทิศทางที่ดีขนาดไหน แต่ต้องยอมรับว่ามาคราวนี้รู้สึกว่าจะสวยขึ้นนะ
ครับผม
ใช่ไหมช้าง
ร่มรื่นมากครับน่าอยู่
นะ อันนี้อันนี้น้องช้างครับนะทีมงาน
ครับผม
คนใหม่ครับเดี๋ยวเราไปดูเลย เพราะว่าตอนนี้บ่ายโมงนะอากาศค่อนข้างร้อน แต่ก็ไม่ได้ร้อนมากนะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูเพื่อน อันนี้เป็นเพื่อนที่อยู่อเมริกาครับพอดีเขามาซื้อที่ซื้อทางทำอะไรของเขาไว้ เราก็เห็นว่า เออ ความคิด หรือแนวทางเขา ดี เราก็เลยพยายามที่จะช่วยกันทำคลิปเพื่อให้เขาเนี่ยหรือให้ทาง ท่านท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นแนวทางการเป็นอยู่ของเขานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ